สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคานาไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนธาตุลม พระพุธ เลขสี่เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดวงชะตาโดยรวมกันเลยนะคะ เรื่องแรกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานของชาวราศีมิถุนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง อ่า เริ่มจากคนที่ทำงานประจำค่ะ ขึ้นมา The Emperor ความสบายกายสบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณนะคะ ดี เพราะฉะนั้นก็คือคนที่ไม่คิดจะเปลี่ยนนะคะ ยังทำได้อีกนานนะคะ ถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนงานนะ ส่วนคนที่กำลังหางานค่ะ มีเกณฑ์ได้งาน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ส่วนคนที่มีงานที่เป็นของตัวเองค่ะ ช่วงนี้จะได้รับการโปรโมทนะคะ จะได้รับการยอมรับนะคะ จากงานที่คุณทำนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงความยินดีล่วงหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ The Devil นะคะ ช่วงนี้นะคะ การเงินมีเกณฑ์นะคะ อะไรที่คุณลงทุนไว้นะคะ มีเกณฑ์ผลิดอกออกผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรซื้อสลากนะคะไว้นะคะ คุณจะได้กำกำไรกำไรจากตรงนั้นเลยนะคะ พอสมควรเลยนะคะ ก็คือได้งาน เอ่อ ได้เงินที่เหมือนกับว่าเรา เราลงทุนไว้นะคะ แล้วก็จะช่วงนี้นะคะ จะมีเงินตกเบิกเงินแบบฟุกๆนะคะ อาจจะได้มาจาก เอ่อ ลาภลอยด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ว้าวว้าวดีทั้งสองเรื่องเลย ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ The Sun ลันลาลันลาค่ะ อย่างที่บอกว่าพอการงานเราโอเค การเงินเราโอเคนะคะ สุขภาพเราก็เลยดีไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีเกณฑ์นะคะ เดินทางใกล้ๆนะคะ อาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ โปรเจกต์การงานของเราผ่านและ การเงินของเรานะคะ มีพอจับจ่ายใช้สอยนะคะ ได้ไปสถานที่ที่คุณอยากจะไปมานานแล้วนะคะ เพราะก็คือสุขสมหวังนะคะ จ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง การงานการเงินสุขภาพความรักค่ะ ความรักช่วงนี้นะคะ ขึ้นมา The Hangman ค่ะ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะต้องเหมือนกับว่า อืม อาจจะตัวคุณเองกับคู่นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะ อาจจะห่างไกลกันนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้อยู่กับคู่นะคะ แล้วก็คนที่โสดนะ ช่วงนี้ มักจะอยู่เหมือนกับว่าปลีกวิเวกอยู่คนเดียวค่ะ ยังเรายังไม่ได้โฟกัสอย่างที่บอกว่าอาจจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความรักของเลยของเราก็เลยยังไม่โดดเด่นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ตัวคนเดียวไปก่อนเนาะจ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือความรักเราอาจจะเหมือนกับว่าอยากจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อ่าดวงชะตาโดยรวมค่ะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ภายในเดือนตุลานี้เป็นเดือนที่จะบอกว่าลัคกี้เลยนะคะ ดีสุดๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณคิดหวังตั้งใจนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการการงานนะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเกณฑ์นะคะทำงานกับคู่ค้าชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่คุณเอ่อกำลังยื่นเสนอข้อเสนอหรือโปรเจกต์นะคะ มีเกณฑ์ผ่านนะ ยินดีด้วยค่ะจ้ะต่อไปค่ะ เรื่องต่อไปก็คือไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ขึ้นมาค่ะ The Saint ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกๆเรื่องนะที่เข้ามานะคะ คุณสามารถจัดสรรหรือจัดการได้อย่างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือลูกน้องนะคะ ให้การยอมรับคู่ค้าให้การยอมรับค่ะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยมีทั้งบูทั้งบุญมีทั้งบารมีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการดูแลกิจการของคุณค่ะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ กิจการของคุณเจริญก้าวหน้าค่ะ ธุรกิจการค้าคู่ค้านะคะ คู่ลงทุนนะ มาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง ที่คุณสามารถจัดสรรได้ดีเลยค่ะ ก็ขอจบคำทำนาย เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีมิถุนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ